สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับ สินค้าเข้าใหม่ภายในร้านนะครับ วันนี้มีตัวไหนมานำเสนอกันบ้างนะครับ วันนี้วันที่ 15 กรกฎาคมนะครับ 63นะครับผม เดี๋ยวเรามารีวิวดูว่ามันมีรุ่นไหนเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับ เริ่มต้นกับ Kubota L4708 SP นะครับ มี 2 คันนะครับ เป็นใบมีดคันบนนะครับ คันหนึ่งทำสี อีกคันหนึ่งสีสันเดิมๆนะครับยางใหม่4เส้นนะครับ นะฮะราคาอยู่ที่ 465,000 บาทนะครับ 465,000นะครับ อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้า พร้อมโรตารี่นะครับ งานนาเหมาะ เหมาะมากเลย คันนี้เป็นยางดันลอปนะครับ คันนี้เป็นยางอินเดียยางใหม่4เส้นนะครับ ถัดมาเป็น L4018 นะครับ รถจดทะเบียนปี 60 นะครับ มาพร้อมชุดบุ้งกี่เกษตรนะครับ LA 508 นะครับ 479,000 นะครับ อันนี้ปี 60 นะฮะ ถัดมาด้านนี้นะครับ เป็นไซส์น้องเล็กของเรานะครับ เป็นคูโบต้า B 2440นะครับ 2440 S นะครับ รถปี 60 เหมือนกันนะฮะ ราคาอยู่ที่ 239,000 นะครับ ตัวรถพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ ไม่มีอุปกรณ์หลังเนาะ ถ้ามีอุปกรณ์หลังก็บวกเพิ่มไปนะครับ ถัดมาเป็น L 3218นะครับ รถปี 60 เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้มีแต่รถปีรุ่นใหม่ๆนะฮะ ใบมีดหน้าพร้อมตัดหญ้านะครับ 335,000 นะครับ L4018 นะครับ ใบมีดคันบนนะครับ พร้อมโรตารี่นะครับ ราคาอยู่ที่ 445,000 บาทนะครับ อันนี้รถปี คันนี้ปี 62 นะครับ รถปี 62 กันเลยทีเดียวนะครับ 445,000 ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่ RX 165 นะครับ ตาช้างทั้งหมด เป็นตัวคันบนนะครับ เหมาะงานนามากเลยนะครับ ถัดมาด้านนี้นะครับ เป็นแทรกเตอร์ อิซากินะครับ 40 แรงม้านะครับ อิซากิ 40 แรงม้านั่นเองนะครับ ก็มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผันพรวนนะครับ อันนี้ราคาที่ 365,000 นะครับ รถปี 60 นะครับ ยันมาครับ ยันมาก็มานะฮะ สายแดงนะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับ 375,000 นะครับ รถปี 57 ครับผม M6040 รถปี 60 นะครับ ราคาที่ 549,000 นะครับ นี่นะฮะ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผันพรวนใหม่นะครับ มาด้านข้างนะครับ เป็น L45 รุ่นเก่านะฮะ รถจดทะเบียนปี 51 นะครับ ใบมีดคันบนนะครับ พร้อมโรตารี่ RX 180 นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 279,000 บาทนะครับ 279,000 นะครับ ปรับสภาพให้นะครับ เก็บงานทำสีนะครับ เปลี่ยนซิล เช็คจุดรั่วซึมนะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะฮะเป็น L3608 SP นะครับ ปี 58 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ สวยๆสภาพเดิมๆนะครับคันนี้ ราคาที่ 365,000 นะครับ แล้วก็นี่มาใหม่เลยฮะล่าสุด L5018 นะครับรถ200กว่าชั่วโมงนะฮะรถจดทะเบียนปี61นะครับ มาพร้อมชุดคีบนะครับ SGB 470นะครับตาช้างนะครับ เนี่ยเวทถ่วงล้อด้วยนะครับรถ200ชั่วโมงนะครับสภาพสีสันเดิมๆเลยนะฮะคันนี้ราคาอยู่ที่ 595,000 บาทนะครับ 595,000 นะครับ เก่าญี่ปุ่นราคาถูกๆนะครับขายตามสภาพนะครับ อาจจะมีเครื่องหลวมกันหน่อยนะครับตัวนี้จะเป็น L124 นะครับนี่ฝากระโปรงก็อยู่นี่นะฮะ ตัวเปล่าอยู่ที่ 70,000 บาทนะครับ ขายตามสภาพนะครับ สองคันนี้ตามสภาพเลย L2002 นะครับ DT นะครับ2เพลาเหมือนกัน20แรงม้านะครับคันนี้มีผานพวนให้ด้วยนะครับนี้อยู่ที่ 85,000 นะครับ ราคาต่อรองได้ก็เอาไป 80,000 นะครับ ต่อรองได้อีกก็มาดูเอานะครับแล้วก็ค่อยต่อรองเนาะ นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับมีทั้งมือสองแล้วก็ใหม่นะครับส่วนใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงใหม่นะครับเป็นผานยกล่องนะครับผานพวนอ้อยรุ่น B นะครับผานบุกเบิกผานพวน624 622ผานบุกเบิก ผานขุดมันนะครับเครื่องสางใบอ้อยนะครับสนใจตัวไหนก็ ทักมาถามหรือพิมพ์ข้อความในช่องแสดงความคิดเห็นของใน YouTube ก็ได้นะครับเครื่องตัดหญ้าก็มี อันนี้เป็นเก่าญี่ปุ่นนะครับ L202600 นะครับ26แรงม้านะครับ คันนี้ก็ ตัวเปล่านะฮะตัวเปล่า คันนี้อยู่ที่ 65,000 นะครับ 65,000 ครับแล้วก็มีถังฉีดยานะครับอันนี้โฟกลิฟต์ไม่ได้ขายนะครับผม แล้วก็โรตารี่นะครับโรตารี่ก็เป็นฟาร์มเทคนะครับตอนนี้มีเมตร8 2เมตรเมตร6นะครับเดี๋ยวกำลังจะเอามาตั้งเนาะ ที่ร้าน ครับ โรตารี่ฟาร์มเทคนะครับรับประกัน1ปีนะครับเมตร8ก็56,000นะครับแล้วก็2เมตร2เมตรนี่ 69,000นะครับ 69,000นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เป็น L50 นะครับอันนี้หลายคันเนาะราคาก็เริ่มต้นตั้งแต่ 489,000 จนถึง 569,000 นะครับ L5018 มีหลายคันเลยนะครับ สนใจรถแทรกเตอร์มือสองนะครับเชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2ที่เราอยู่กันตรงนี้นะฮะ บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะ มาเลือกชมได้รถแทรกเตอร์คูโบต้าอิซากิยันมานะครับ เดี๋ยวจะมียูโรแท็ก เข้ามาอีกคันหนึ่งนะครับ เนี่ยอันนี้สาขา2นะครับเดี๋ยวรอดูยูโรแท็กนะครับสวยๆจวดๆเลยฮะ สนใจก็โทร 0875223883 เปิดทำการทุกวันนะครับ 0953399988 อีกหนึ่งเบอร์นะฮะ เปิดทำการทุกวันโทรมาสอบถามกันได้นะครับ บริเวณร้านก็อยู่ถนนเส้นกำแพงเพชรขานุวรักษ์บุรีนะครับเขตในเขตอำเภอคลองขลุงนะครับจากตัวเมืองกำแพงเพชรมา30 กิโลเมตรนะครับถึงสาขา2ก่อนแล้วก็อีก8กิโลนะครับถึงสาขา1นะครับ มุ่งหน้าไปทางนี้นะอีก8กิโล สนใจก็โทรมาทักสอบถามได้นะครับแสดงความคิดเห็นใน YouTube ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับครั้งหน้าจะรีวิวอะไรคอยติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีครับ